ครับสวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี แฟนคลับแฟนช่องพ่อใจดีนะครับเนาะ พี่น้องครับมื้อนี้พ่อใจดีสิมาสรุปโค้งสุดท้ายมือสุดท้ายของรัฐบาลไทยได้พี่น้องนะ นะครับของรัฐบาลไทยพี่น้อง งวดที่ผ่านมารัฐบาลไทยกะบ่เฮ็ดให้ผิดหวังนะพี่น้องเด้อ นะครับเข้ามาทั้งบนทั้งล่างเนาะ สำหรับแนวทางรัฐบาลไทยงวดที่ผ่านมาพี่น้องนะครับเนาะพี่น้องก็คงสิทราบกันดี เห็นกันจะจะพี่น้อง นะครับ เดี๋ยวพ่อใจดีสิพาไปตามเจ็ดสำนักเจ็ดอาจารย์ก่อนพี่น้อง นะครับ สำหรับแนวทางเนาะนะครับผม แนวทางเจ็ดสำนักเจ็ดอาจารย์พี่น้องมาสรุปกันเลยนะครับเนาะมาสรุปกันเลยพี่น้องนะครับ มาสรุปกันพี่น้อง มือนี้เป็นมือโศกมือหมานเท่าแหละพี่น้องวันที่สิบหกมีนาสองห้าหกแปดรัฐบาลไทย พ่อใจดีวิ่งหกกับเจ็ดได้พี่น้องเด้อ นะครับวิ่งบนล่างหกกับเจ็ดจับคู่พี่น้องหกศูนย์หกหนึ่งหกสามหกเจ็ดพี่น้อง เจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่งเจ็ดสองและเจ็ดสามพี่น้องนี่คือแนวทางของพ่อใจดีนะครับงวดที่ผ่านมาของหนึ่งมีนาเก้าสี่ตรงๆนะครับของพ่อใจดีเนาะต่อมาพี่น้อง ต่อมาของเจอ้อยกับอร่อยนาเฮือนพี่น้องเข้า ตรงๆคือกันพี่น้องนะครับเนาะ อยากได้ฝากไว้น้ำหนักกันแล้วกันวันที่สิบสี่มีนาคมเนาะ เออวันที่สิบหกมีนาคมสองห้าหกแปด ลาวเอ้ยรัฐบาลไทยเจอ้อยพี่น้องวิ่งบนล่างสามกับหกพี่น้องจับคู่สามหนึ่ง สามสอง สามหก สามเจ็ด หกหนึ่ง หกสอง หกสามและหกเจ็ดพี่น้องนะครับฝากไว้น้ำเด้อพี่น้องเด้อชุดเต็มแต่ละสำนักแต่ละอาจารย์พี่น้อง เข้าหมดทุกอาจารย์เด้องวดที่ผ่านมาพี่น้อง เข้าหมดทุกอาจารย์เข้าไปเบิ่งย้อนหลังได้พี่น้องนะครับ วันที่สิบหกมีนาคมสองห้าหกแปดรัฐบาลไทยปู่ทองพี่น้อง วิ่งบนล่างสามกับเจ็ดเด้อ จับคู่สามศูนย์ สามหนึ่ง สามสอง สามเจ็ดพี่น้องเจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง เจ็ดสามและเจ็ดหกนี่คือปู่ทองกับรัฐบาลไทย อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยพี่น้องเด้อนะครับต่อมาพี่น้อง ต่อมานะครับ วันที่สิบหกมีนาคมสองห้าหกแปดรัฐบาลไทยปู่มงคล วิ่งบนล่างหนึ่งกับสองพี่น้องนะครับวิ่งบนล่างหนึ่งกับสองพี่น้องนะครับจับคู่หนึ่งสอง หนึ่งสาม หนึ่งหก หนึ่งเจ็ด สองหนึ่ง สองสาม สองหกและสองเจ็ดพี่น้องฝากไว้น้ำหนักกันแล้วกันพี่น้องอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยพี่น้องเด้อนะครับต่อมาพี่น้อง ไปกันเร็วๆยาวๆพี่น้อง ต่อมานะครับ รัฐบาลไทยปู่สอนพี่น้องนะครับ งวดที่ผ่านมาเข่าเบิดได้พี่น้องเด้อวันที่หนึ่งมีนาไปเบิ่งย้อนหลังได้เด้อ นะครับ รัฐบาลไทยปู่สอนวิ่งบนล่างศูนย์กับหนึ่งพี่น้องจับคู่ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ สอง ศูนย์ สาม ศูนย์ หกพี่น้อง หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง สอง หนึ่ง สามและหนึ่ง เจ็ดนี่คือแนวทางของปู่สอนพี่น้องนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันพี่น้องให้กำลังใจแต่ละสำนักแต่ละอาจารย์นะพี่น้องเด้อ นะครับแนวทางบ่ได้มาง่ายๆพี่น้องเอ้ยยากลำบากเสียเหลือเกินพี่น้องนะครับต่อมาพี่น้อง ต่อมาปู่อุดรพี่น้องนะครับปู่อุดรวันที่สิบหกมีนาคมสองห้าหกแปดรัฐบาลไทยปู่อุดรพี่น้อง วิ่งบนล่างศูนย์กับหกได้อพี่น้องเด้อ จับคู่ศูนย์ สอง ศูนย์ สาม ศูนย์ หก ศูนย์ เจ็ดพี่น้องนะครับ หก สอง หก สาม หก เจ็ดโอ้มีหก หกได้พี่น้อง มีหก หก นะครับสำหรับปู่อุดรมีเบิ้ลมีเบิ้ลพี่น้องมีเบิ้ล อ่ะพี่น้องอ่ะแคปหน้าจอปู่อุดรไปพี่น้องแคปหน้าจอแล้วพี่น้องก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยพี่น้องเด้อ ให้กำลังใจพี่น้องนะครับ ต่อมาพี่น้อง <coughs> สุดท้ายและท้ายสุดของเจ็ดสำนักเจ็ดอาจารย์พี่น้องนะครับ ปู่สี่หนึ่งพี่น้องนะครับวันที่สิบหกมีนาคมสองห้าหกแปดรัฐบาลไทยปู่สี่หนึ่งไปเบิ่งย้อนหลังของวันที่หนึ่งมีนาเด้อ ปู่เป็นเขาหรือบรรดุษเขาเต็มๆเด้อพี่น้องเด้อ เขาทั้งบนทั้งล่างเลยเด้อ วิ่งบนล่างสองกับเจ็ดพี่น้องจับคู่สองศูนย์ สองหนึ่ง สองหก สองเจ็ด เจ็ดสอง เจ็ดเจ็ดโอ้มีเบิ้ลอีกอ่ะเจ็ดสาม เจ็ดหกพี่น้อง บ่แน่คือกันพี่น้องเป็นไปได้ทุกอย่างสู่แนวเด้อ นะครับพี่น้องพี่น้องครับขอฝาก สามอาจารย์พี่น้องนะครับเนาะ ครับ ได้ไปทำคลิปเพิ่นมาพี่น้องนะครับ เพิ่นกับแนวทางเพิ่นกับสุดยอดพี่น้องนะครับได้ไปติดตามเอามาให้พี่ให้น้องให้พี่น้องเอาไปพิจารณาเบิ่งเด้อเริ่มต้นไปที่ เริ่มต้นไปที่ อาจารย์ท่านแรกพี่น้อง นะครับคืออาจารย์สิงห์พี่น้องนี่แหละวีรบุรุษ ครบสูตรแนวทางโตจริงพี่น้องนะครับ ของแท้และแน่นอนพี่น้อง อาจารย์สิงห์นะครับ มีแนวทางของเพิ่นพี่น้องนะครับเนาะ แนวทางของอาจารย์สิงห์วันที่สิบหกมีนาสองห้าหกแปดพี่น้อง นะครับ อาจารย์สิงห์เนาะ นะครับ เพิ่นให้แนวทางตัวใดพี่น้องไปเบิ่งกัน นะครับ วิ่งบนล่างเจ็ดกับสองพี่น้องเลขวิ่งเลขวิ่งเลขวินสี่ตัวหกเจ็ดหนึ่งสอง จับคู่หกเจ็ดสองหนึ่งเจ็ดสองหกสองหนึ่งสองเจ็ดสองพี่น้องนะครับนี่คือแนวทางของเพิ่นเด้อ นะครับวิ่งล่าง สองกับเจ็ด เลขวิ่นหนึ่งสองหกเจ็ดเหมือนกันพี่น้องเพราะว่าสูตรมันชนกันเข้าไปเบิ่งอยู่ในคลิปเพิ่นเลยได้อพี่น้องเด้อ นะครับจับคู่หนึ่งเจ็ด สองเจ็ดหกเจ็ดหนึ่งหก หกสองหกสองหนึ่งพี่น้อง นี่คือแนวทางของอาจารย์สิงห์พี่น้องแคปหน้าจอไว้เอาไว้เป็น หลักฐานพี่น้องนะครับเนาะเข้าหรือหลุดมือแรงสี่โมงครึ่งรู้ผลกันแน่นอนพี่น้องต่อมา ต่อมาพี่น้องนะครับ ต่อมาคือ อาจารย์ตาทิพย์หรือว่าเซียนตาทิพย์พี่น้องนะครับ อันนี้ก็ไม่ธรรมดาเนาะพี่น้องเนาะไม่ธรรมดานะครับเนาะ บ่ธรรมดาคือกันวันที่สิบหกมีนาสองห้าหกแปดเซียนตาทิพย์วิ่งเจ็ดกับแปดมักหลายคือเจ็ดพี่น้อง ทีเด็ดเจ็ดเม็ดเดียวพี่น้องนะครับเนาะเซียนตาทิพย์พี่น้อง จับคู่ให้พี่ให้น้องเจ็ดสองเจ็ดสามพี่น้อง แปดสี่แปดสองแปดสามแปดเจ็ดนะครับนี่คือเซียนตาทิพย์พี่น้อง นะครับ จะได้แคปหน้าจอไว้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนั้นได้พี่น้องนะให้กำลังใจแต่ละสำนักแต่ละอาจารย์กันพี่น้องต่อมาพี่น้องต่อมา สุดท้ายและท้ายสุดพี่น้องของปูวัดป่าพี่น้องไปเบิ่งเข้าไปฟังเบิ่นนะครับเพิ่นเว้าแบบใดฝันแบบใดพี่น้องอยู่ในคลิป พอใจดีเด้อ นะครับอยู่ในคลิปลงให้เรียบร้อยของปู่มาพี่น้องเนาะไปฟังปู่เว้าเนาะ นะครับปู่วัดป่าเลขฝันพี่น้อง นะครับ นะครับเลขฝันนะครับ ฝันคักฝันแน่ถือมาสามสี่งวดติดกันได้พี่น้อง นะครับ ถือมาสามสี่งวดติดกันไล่ตั้งแต่หาหนึ่งมาศูนย์หาพี่น้องไล่ลงมาเลย นะครับบนนี้บนฝนตั้งแต่สองหนึ่งมาพี่น้อง ไปฟังในคลิปไปฟังเพิ่นเว้าเด้อ เลขบ่หลายคู่บ่หลายหางพี่น้อง นะครับ ปู่วัดป่าเลขฝันหกสามแปดพี่น้องเก้าศูนย์หกสองมักหลายที่สุดคือหกสองเด้อ เลขผีบอกอยู่วัดป่าพี่น้องพรรษาเพิ่นก็บ่แม่นธรรมดานะครับเนาะ เอาวันที่สิบหกมีนาสองห้าหกแปดอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามปู่วัดป่าพี่น้องถ้าเข้าพอใจดีสิตามสิตามต่อทุกงวดครับของปู่นะครับเนาะสิตามต่อทุกงวดนะครับ ของปู่ทุกสำนักทุกอาจารย์ตามต่อให้หมดพี่น้องนะครับบ่ว่าอาจารย์ใดที่ว่าดังๆจริงๆพอใจดีที่สรรหา มาให้พี่ให้น้องแน่นอนเอาสำหรับคลิปนี้ฝากไว้ที่เพียงเท่านี้พี่น้องคลิปหน้าพอกันไหมพี่น้องขอให้พี่น้องโชคดีมีชัยสู่ผู้สู่คนหลังเลขออกลาวพัฒนาพ่อใจดีจัดให้แน่นอนพี่น้องสวัสดีครับ